สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งอาการ
Watch My Channel
Reaction น้องวง เอ็นซีที
เอ็น ซีท
หนึ่งสีองเจ็ดจ้า
หนึ่งสองเจ็ดจ้า
ต่อเนื่อง
Fill it up เออ
จาก สัปดาห์ที่แล้ว Fill It Up ค้างตรงที่เรายองไปซื้อกาแฟ
ใช
ไปซื้อกาแฟ่ขับรถแบบโก๊
เอ
กำลังม้วน
เก๋
อ
กำลังม้วนรถเลย
แล้วก็มีคุณยูตะและพี่ทายงติดรถไป
ใช
ต่อ
ด้วย
่ ก็เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าการพักผ่อนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
อืม
จริงกับ อี พีสองเนาะ
คะ ใช่ค่ะ โอเคครับ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนพวกเรานะครับ เพียงแค่สมัคร Membership นะ
Membership
ใช่จ้าฝากด้วยนะค
ครับผมได้ดูคลิปก่อนใคร
ไม่ต้อง
ะ
ต่างๆมากมาย
ย้ายแพลตฟอร์มด้วย
ใช
ใช่
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิด
่
แล้ว
ว่าใครที่ไม่ได้เป็นนะครับ ก็อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน Facebook
Facebook
ขอบคุณด้วยนะคร
ฝากด้วย
ส่วนใครที่เป็น
ับ
member ก็ที่เก่าที่เดิมที่เรารู้กันเลย
เวลาเดิมเลยค่ะ
ใช่
นะจ๊ะ
ครับผม
ไปดีกว่าจ้า
ไปจ้า จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมตามมาดูเต็มๆได้ใน Facebook
Facebook น่ารักโคตร
ดีจังเลย
น่ารักมากไปสนุกมากเลยอันเนี้ย
จริงสามารถดูอย่างนี้แบบได้ทั้งวัน
อันนี้ได้เห็นกิจกรรมมากไปนี้ ดูไปเรื่อยๆเนาะ
เพลินดีเนาะ
อะ
เออ
เพลินมาก
เพลินมาก คือแค่แบบว่าแค่ขับรถก็เพลินแล้วอะคือ คือเนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนชอบแบบเวลาขับรถอะเวลาพ่อขับรถอะชอบนั่ง เพราะว่าชอบดูวิวแล้วก็แล้วก็จะจำทางว่า อันนี้มันคือที่ไหนอะไรยังไง แล้วมันแล้วจะเป็นครั้งแรกที่จำจำทางได้เลย
ตรงข้ามกับกูเลยอะ
อืม
จริง
กูขึ้นรถก็คือหลับ
ยอมจำทางไม่ได้เลย
ทุกวันนี้กูยังจำทางไม่ได้เลยค่ะทุกคน
อืม
ชอบมาก
ไปแฟชั่นกูก็งงนะแค่
อ้อม
ออมใจ
อ้อม
ชอบใจเกิน
อยู่บ้านมากี่
อ้อม
ไปเกิน
ปี
อ้อม
ไปแฟชั่นอ่ะ
แล้วเนี่ย หลงแฟชั่น
อ้อม
เออกูไป
คือไม่ได้เลยนะ
หลงแฟชั่นคือไปขี้
หลงตลอดค่ะกลับอะ
กู
หลงตลอด
ขอร้อง
กูหนึ่งในชุมคนในชุมชนนวมินทร์ขอโหวต
มึงกูเปิดเนกับ
ขอบทให้มึงออกจากนวมินทร์การที่มึงขับรถแล้วมึงหลงแฟชั่นนะอ้อม
ให้มึงออกจากชุมชนนี้
ไม่ได
มึงบทมึง
้
หลงตลอด
มึงย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่อื่น
หลงตลอด
อ้อม
โอ้ยขำอะ
ขากลับหลงตลอด
เอ็นดูนะเอ็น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 ดูแก๊งขับรถนะ
จริงจริง
ก็
จริง
เกรงอยู่นะคนขับอะเกรง
คือเหมือน ขำขำขำไม่ทยงอะตอนอยู่บนรถนะก็ดอยองเนี่ยน่าดูมุ่งมั่นมาน่าดูโตขึ้นมากเลยนะถึงบ้านปุ๊บลงรถปุ๊บโอ๊ยเมื่อกี้เหมือนเกือบตาย
โอ้ยรอด รอดตายแล้ว
แกน้อง
แซวน้องใช่
เอ็นดูก็คือเขาเขาเขารักกันแล้วเขาก็ชอบแซวกันอย่างนี้
ใช่
สายหวานสายหวาน
ตลอดนะขวดยุตาก็เป็นขำอย่างเดียวขำ
ขำอย่างเดียว
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก
ไม่ดูเนี่ย
เดี๋ยวมือนี้เราจ่ายให้
อุ้ยอุ้ย
ใช้หลุดอีกแล้ว
ใส่หลุด อุ้ย
เต้
วัน
ย
วันวัน
อุ้ย
อยู่ไหน
หนึ่งอะพวกเรา
อุ้ย มึง
เต้ยเดี๋ยวน้ำมันไหล
เราอยู่ไหนอะ
มึง
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวให้หา recap ก่อน
เดี๋ยวก็นั่งทับจนติด
ถึงว่าทำไมมันเย็นเย็นก้น
อ้าว แล้วหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเหรอ
มึงนั่งทับไปแล้วเหรอ
ไม่ อยู่ไหนอ่ะ ทางทางมาอุ้ยอยู่นี่
อ้าว recap
ดมต่อ
มา
อะไรกันวะเนี่ย
ไม่ได้เหี้ย
กลับมาใหม่หนึ่งสองสาม
กลับมาใหม่อ่ะมา
น่ารักมากทุกคนไม่ต้องขาดอะไรน่ารัก
อืม
เออไม่ขาดสบายสบาย
เก็บไว้ขำขำหนึ่ง
หาไส้ยาดม
หาใส่ยาดม
เรียกดม
งงมาก
หายไป
ทุก
นั่น
อ่ะ
คนเพลินมากแล้วบทสนทนาเขามันน่ารักเนาะ
แหละ ใช่ น่ารักแก๊งแก๊งที่ขับรถก็คือไปซื้อนู่นนี่นั่นให้เพื่อนอะซื้อกาแฟซื้อเบอร์เกอร์
จริงจริงจริงๆอ่ะรู้แล้วแก๊งขับรถคืออะไรกลางวันอ่ะไม่อิ่มก็เลยเอาไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เออ ต้องมีแก๊งแบบนี้นะ
มึงเหมือนเหมือนเวลาเราไปเที่ยวอ่ะมึง
เราเป็นแก๊งแบบนี้เป็นแบบนี้มัน
เดี๋ยว
มึงเมื่อ
ต้องมีแก๊งแบบนี้
กูเดี๋ยวกูซื้อมาให้นะ
เมื่อกี้เอาเดี๋ยวกูขอไปซื้ออะไรเนี่ยมึงก็คือแล้วก็ไปกินกันใหม่อีกมื้อนึงอ่ะ
เออ แล้วก็คือไปยาว
ระหว่างทาง
จริงไปยาว
เลยนะไปยาวเลยนะ
มึง ซื้อกาแฟ
ก็คือกาแฟละลาย
ซื้อแม็ก
ไปถ่ายรูปเอ็นดูตรงไปแวะ
แวะถ่ายรูป
กูชอบที่ไปแบบถ่ายรูป
ถ่ายรูปนี่แหละ ใช่
อยู่สบาย
ไม่เป็นไรหรอกเนาะคือคิดถึงนะว่าโอ๊ยป่านนี้พี่จอนคงจะถามถึงกาแฟแล้วแย่เลย
ยังคิดถึงเขา
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไร
อยู่
อ๋อแวะทุก
หรอกเนาะอืม
ให้พี่จอรออีกหน่อย
แวะถ่ายรูป
ไม่เป็นไร
หนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเกิดไปแล้วก็คือต้องไปแบบว่าโพสแซดยูสมายชี้ไปที่กล้อง
เออ
กดไลค์ให้ตัวเอง
แล้วท่าเหมือนด้วยนะ
ทุกคนทุกคนทันปะ
มองไปทางนู้นค่ะอ่ะเพอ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 
ทุกคนทัน เผลอเผลอ
เพอเพอ
เอ็นดูนะ
ถ้าเกิดว่าใครที่อายุเท่าเราเนี่ยจะต้องเคยสมัยก่อนที่สยามจะมีแบบว่าสตูดิโอถ่ายรูป
อยู่สมาย
มีแน่นอนทุก
ต่าง
อืม
คนต้องเคยไปถ้าทันถ้าเกิดทัน
จริง จริง
ในวงเล็บ
สมัยนี้หนูถ่ายตู้เกาหลีแล้วอะพี
เออ
จริงน้องโตมากับตู้เกาหลีแล้วไง
เออ
จริง
ซึ่งหนูอาจจะไม่ทันไงกับการแบบต้องถ่ายภาพแบบนั้น
มีสตูดิโอ
พี่ก็ได้แค่หกแอคอ่ะ
ๆตอน
ก็สมัยนั้นมันกล้องโทรศัพท์ยังถ่ายรูปไม่ได้เลย
ใช
ตอนนั้นก็คือแบบว่ารู้สึกคือพิลิคุระที่มาใหม่ๆ
่
อุ้ยอันนั้นน่ะ
จริงอีเหี้ยเราแต่งหน้าปลอมมาก
จริง
พิลิคุระ
ตาเป็นแบบว่า
การ์ตูนตาหวาน
ใช่
นั่นกูเหรอแต่งเสร็จอะ
แต่ว่า แต่ว่าจมูกหาย
มึงแล้วจับเวลาด้วยนะเวลาอยากแต่งด้วยนู่นนี่นั่นอีแต่งไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่ไหม ยังไม่ได้เขียนชื่อเสร็จเลยมึงเสร็จละ
เออเวลาหมดแหละ
แล้วใส่ฟิลเตอร์ที่ปึ้งแบบ
จมูกหายอะที่มันเหลือแค่รูอะ
นั่นกูเหรอรูปออกมา
เอ็นดูมากเธอแต่ว่าฉันชอบอะไรฉันชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าได้รู้ว่าแมคโดนัลล์แต่ละที่ก็จะมีอะไรที่แตกต่างกัน
พิเศษเหมือนกัน
จริงแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ชีสติ๊ก ใช่ฉันเพราะฉะนั้น
มีดูเมนูเยอะมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปต่างประเทศจะต้องเข้าแมคโดนัลล์
ใช่
ฉันเห็น
อะไรอย่างเงี้ย
เค เอฟซี
ยูตะสั่ง
ก็ไม่เหมือนกันคือ
อืม
เนาะ
คือพวก เขาเรียกว่าอะไร
อะไรร้าน
local ใช่ไหม
ร้านอาหาร chain อะไม่เหมือนกันสักประเทศเลย
จะเป็นจะมีแบบว่า signature ของแต่ละประเทศ
มีอะไรแปลกแปลก
ใช่ใช่ใช
อย่างเงี้ยเขาดูมีมีเบอร์เกอร์กระเทียมหนม
่
อืม
เออแล้ว เขาก็จะมีเป็นเขาเรียก
cheese stick อะไรอย่างเงี้ย
ฉันเห็นยูตะสั่งอะไรอะ
ว่าอะไรปรับตาม
แบบตาม
ปรับตามประเทศ
แรป
ประเทศ
นั้น
ไส้กรอกด้วย
ก็เหมือนบ้านเรามีข้าวน้ำตกวิงแซบอะไรแบบ
เออ วิงแซบ เออ
แซ่บต้องมาลองนะคะพี่ยูตะ
เนี้ยเออ เพราะว่าตอนเราไปอินเดียเราก็ไปกินเหมือนกันก็แบบมีเมนูที่
อืม
จริงๆมันคือมันเป็นมันเป็นสิ่งกันตายนะเวลาแบบเราไม่รู้จะกินอะไรหรือว่ากินอะไรก็ไม่ได้เลยว่ะก็คือเดิน
ไม่เคยกิน เยอะมาก ใช่มึงถู ก
ยำไก่
ใช่เพราะ
เข้าอะไรเงี้ย
เออ
ว่าที่ไปอินเดียเราได้กินพวกแมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี ก็เพราะว่าพี่กูกินอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะคิดถูกไหม
อืมอืมอืมเข้าใจได้มันเป็นกันตายอ่ะ
ใช่มันเป็นแบบเมนูพื้นฐานเนาะ
เออแบบรอดแน่ๆอะไร
แล้วก็ง่าย
เนาะ
เงี้ย
ง่ายด้วยแต่ชอบที่เขาแบบก็ใส่ใจเขาจำได้หมดใคร
ว่าใคร
ว่าใคร
ชอบ
กินแบบ
ชอบกินอะไร
กินอะไร
เวนตี้
ก็คือ สั่งไปเผื่อหมายว่าทุกคนไปสั่งกาแฟก็สั่งเวนตี้หก
เวนตี้คือใหญ่สุดปะ
เวนตี้คือใหญ่
ใช่มันคือใหญ่
ใช่
สุด
สุดแก้วโ
ใส่ใหญ่สุด
ไซส์ใหญ่สุด
ต
เป็นตีเป็นตี
ก็คือยี่สิบออนยี่สิบออน
เออรู้ว่าใครจะกินแบบ decaf ไหมหรือว่าเอาแบบมีคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ยฉันเอ็นด
ใช่ ใช่ ฉันจะต้องไปแต่เนี่ยก็ยังไม่เคยกินมาการองแบบ
ู
เออแบบพี่
เออไม่เคยกินมา
ยัง
ไม่เคยไม่เคยกินมาการองของ
การอง เลย
มี
Starbucks
ที่ไทย
ไหมวะ
เลยม
มีไหม มีใช่ไหม
ีมี
มีใช่ไหม
เอ้ยงั้นเดี๋ยวน่าไปลอง
แต่เห็นพี่ทยงกินวงใหญ่อยู่นะแบบ
เป็นสีม่วงเห็นพี่นายงกินเป็นสีม่วงีอะดูอันใหญ่อยู่แต่ว่าเหมือนบ้านเรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไหม
ดูด ที่กินตามวิทยายงแล้วมีก็คือมันหวานนั่นแหละ
มันหวานใช่
มันหวาน
เออ
ฉันนับถือความสามารถในการกินของหวานของพี่ทยงอย่างถึงที่สุด
มันหวานมี สั่งเค้กกันเยอะมากนะ
ฉันชอบชอบที่บอกว่าอ้าวไม่มีของหวานแล้ว
ขอดูเมนูของหวานหน่อยจ้า
ราชาของหวาน ดูขนมปังเอ่ยอะไร
เธอ
ต่อในแมคเฟอ
เอ็นดูอ่ะ
เอ่ย
รี่อ่ะ
ใช่กินมาการองเสร็จปุ๊บต่อด้วยแมคเฟอรี่อันเนี้ยก็คือ
ยอมแล้วอ่ะ
ชอบมาก
นับถือพี่ทยง
วิทยงชอบไง
นี่ขนาดว่าเป็นคนที่ lover ของหวานมากก็คือสู้ตายมากแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกิน
ต้องได้สักหนึ่งอย่างเนาะเออพี่ยง
หนึ่งอย่างก่อน
แต่ถ้าไปโมโม่อีเตอร์ก็สู้ตายอยู่นะ
ควบสอง
ไอเออนมข้าวห้า charcoal ห้าบวยสองค่ะ
เอ
ไม่เคยเบาเหมือนกันนะ
อ สูตรสูตร
ก็ได้อยู่นะ
มึงยังกล้าจะ
ก็จะบอกว่าพี่แทยงเลยนี่เหรอ
จริงมึงก็ไม่เบาหรอกนะ
เออ กลับมาอีกแก๊งหนึ่งแก๊งบ้าน
แกงหนึ่งแก๊งออกกำลังกาย
แกงออกกำลังกายเป็น
อันนี้กูก็ยอมเหมือนกันนะ
มึง
แกง
activity แน่น
มึงมึง
มึงยิ่งกว่าเก็บตัวทีมชาติอ่ะ
เอาตรงปะ กูอ่ะกูเห็นพวกเราว่าถ้าเกิดพวกเราไปพักผ่อน
ไม่ได้พักเลย
พักผ่อนตามอัธยาศัย
แต่ละมึงมึงจะอยู่คนละมุมแล้วก็นอนแบบอย่างเงี้ย
แล้วอ่านอ่านฟิก
จริง
จริง
อ่านฟิก
ตรงโซฟาน่าจะเป็น
ตรงโซฟา
อ่าน
แถวพวก
แล้วแล้ว
ฟิก
เรา
ก็นอนอ่ะมึงแล้ว
อ่านฟิก
เจอ
จริง
มันบอกว่า
กันอีกทีคือเริ่มหิว
แล้วหิวก็บอกสัก
แล้วก็แบบเต้ยเต้ยหิว
กินอะไรดี
ปิ้งเหอะ
ยัง
เออ
ปิ้งเหอะ
เออ
จริงไม่เราเราพวกเราจะไม่มีออกไปตีแบดออกไปอะไรอย่างเงี้ยไม่
ไม่มี มึงมึงจับคู่ตีแบบ
activity ที่ใช้ เรื่องเขาเรียกอะไรใช้ร่างกายอะไรที่เหนื่อยเหนื่อยไม่ทำค่ะ
กำลัง ไม่ไหว
แล้วก็จะเกี่ยงกันออกไปซื้อของกิน
จริง
จริง
จริงไม่ต้อง
ซื้อเข้ามาเลย
ต้องไปซื้อเข้าไปเลยเพราะว่าไม่ออก
ไม่ออกแล้วพอ
ไม่ออกแล้ว
ไม่ออก
นั่งก็คือติด
จริง
ไม่ออกแล้ว
โซฟา
แต่นี้ก็คือทุกคน energy ล้นหลามม
จริง
แล้วเขาเล่น
าก
เริ่มจากการตีปิงปองในห้องในบ้านก่อน
กันแบบ
มาตีแบด
มาตีแบด
แล้วก็กลับไปตีปิงปองอันนี้เอาโต๊ะออกมา
ตีปิงปองที่มีโต๊ะที่อลังการกว่าเดิม
กูชอบการแบบคละคู่เปลี่ยนเปลี่ยนแมท
เออ ด้วยการเป่ายิงฉุบไปเรื่อยๆเปลี่ยนคู่
แล้วทำตามกฎมีท่าทางที่แบบ
จริงจังกัน
เป็นมาตรฐาน
ทำตามกฎมี
ใช่
match point มีกรรมการอย่างชัดเจนไม่ใช่เกิดไกลแบบสามลูกไข่ห้าลูกออกแบบเรา
จริง
สามลูก
มันคือสากลของบ้านเรานะเว้ยสามลูก
สามลูกไข่
ทุกคนรู้จักสามลูกไข่ห้าลูกออก
ไข่ห้าลูกออก
ทุกคนเข้าใจใช่ปะ
เออน้องบอกว่าอะไรนะ
น้องแบบไม่เก็ตเลย
เปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู
เออ
เปลี่ยน่ฝั่ง
แต่ถ้าเป็นกติกาบ้านเรามันก็ไม่ได้เล่นนะ
เออ จริง
ใช่
สามลูกใครห้าลูกออกจะได้จบเร็วๆ
แต่แต่เราทึ่งกับ skill มาร์กกับจองอูเหมือนกันนะแบบพอเขามาเข้าคู่
เก่ง
โอ้ยเขาเล่นกีฬากันเก่งมา
กันแล้วแบบ โอ้
เอออุ้ยมาร์คตีแบดเก่งนะแบบ
กเลยนะ
ตีแบบดุมาก
ตบแบบพัวพะพัวพะว่า
ด้วยความที่ตัวน้องเล็กแล้วก็แบบเหมือนแบบพลิ้วเหรอ
เออ
แบบ
ปกติอะเขาจะให้คนที่ตัวเล็กกว่า
อยู่ข้างหน้
อยู่
ยืนข้างหน้าแล้วก็ตัวสูงอยู่ข้างหลังแต่โหพี่มาร์คฟาด
า
ก็คือแบบว่ากลยุทธ์แบบว่าถ้าเกิดลูกที่เลยจองอูมาเนี่ยมาร์กจะจะวิ่งไปปล่อยแล้วก็มาร์กจะ
อยู่ข้างหลังมันมากเลย ปล่อยเลย เออ
ตบกลับได้แต่ว่าถ้าเกิดลูกมาแล้วจองอูรับกันก็จะเป็นด่านแรกก็คือเป็น่แท็กติก
ใช
แท็ก
แท็ก
ที่ดี
ทีมที่แบบด
ติกอีกแบบหีนึ่ง
มาก
แต่ว่ามันยากเหมือนกันนะเก้าคนชอบกีฬาเดียวกัน
จริง
จริง
ดีใจกับน้องนะที่
จริงนี่คือครั้งแรก
น้อง enjoy กันทุกคนเลยอะ
เจออะ จริง
แล้ว
จนมีเน็ตส่วนตัว
เป็นนี่เป็นกูกูไม่ได้แล้วนะแปดกูกูไม่เล่นกูเล่นไม่เป็น
อืมชอบชอบเหมือนชอบเล่นแบดแต่ว่าไม่ได้ตีเก่งแบบ
เล่นไม่ได้
เห็นน้องเอาไม้ไปห้อง
ขนาดน้อง
นี่ไม่ได้สักกีฬาแหละ
ซ้อมด้วยอ่ะ เอาไปเตะตีกันแบบ
ก็มีเน็ตส่วนตัวเอาไงอะ
อืม จริงเฮ้ยมันยากมากเนาะถ้าเกิดแบบสมมติว่ามีคนหนึ่งที่ไม่เนี่ยมันก็จะแบบ
ก็จะไม่สนุกเนาะ
ไม่จอ
เออก็
ทีมเนี้ย
ต้องหา
ต้องต้องคอยแบบ
เออ
activity ที่
นั่งมองเพื่อนอะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะแบบ
ใช
แต่นี่คือทุก
โดยเซ็ง
่
คนเล่นกีฬา
อันนี้คือสามารถหมุนไปคู่กับใครก็ได้คือ
enjoy จริ ง
จริง
ทุกคน enjoy หมดอ่ะ
เออ
จริง
ดีใจมาก
จริงดีใจกับน้องแล้วก็แบบขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้แม
จริง
จ่ริง
จริงอยากให้น้องมี
เนาะ
ขอให้รู้สึก
พลังใจกันอยู่เยอะ
ชอบที่น้องพูดว่าแบบกับอัลบั้มเนี้ยน้องดีใจที่มันเหมือนกลับไปเดบิวต์อีกครั้งหนึ่ง
เนาะ
เออเออ
เลยสนุกแบบเพลงมันสนุก
ดีใจที่ได้ยินเนาะ
คือทุกคนดูตื่นเต้นกับอัลบั้มนี้
เขาก็เลยซ้อมสนุก
ๆ
มาก
โอ้
จริง
จริง
ดีใจอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
มันดีจริงๆอ่ะ
มันส่งมาถึงเราอ่ะ
ใช่
สิ่งที่เวลาเขา enjoy หรือว่าเราเราก็สัมผัสได้จริงๆนะเวลาน้องพูดถึงอัลบั้มนี้หรือแบบทุก
เนาะที่เขาสิ่งที่เขาตั้งใจด้วย
มันเต็มไปด้วยความแบบ
อย่างเลยคือเออ
อืม
ตื่น
มัน
ตาน้องดูเป็นแบบ
เต้นเนาะ
มันมาด้วยความตื่นเต้นแล้วเขาก็แบบเขามั่นใจกับสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็แบบ
ๆใช่
อยากให้ทุกคนได้เห็นซึ่งพอมันออกมาแล้วแบบเฮ้ยมันก็ดีจริงๆขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเจอกันแน่ๆนะคะคอนเสิร์ตคอนใจ
สมสมแบบสมความพยายามของทุกคนจริงๆพี่อ้อมพยายามทุกคอนเทนต์จริงๆนะ
ย้ำ
ปลาย
คะ
ย้ำทุกคอนเทนต์ของหนึ่งสองเจ็ดตอนเนี้ย
ปลายปีเจอกัน
เพราะว่าแบบว่าถ้าทุก
ปลายปีเจอกัน
ธันวา
คนแบบเฮ้ยพี่จะไปไหมพี่จะไปไหมคะก็คือไป
ไป
เออไปแน่นอน
แต่ยังไม่
ในวงเล็บถ้าจอง
ถ้า
จองบัตร
ทัน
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 แต่เราเชื่อมั่นนิดนึงว่ามันก็ต้องมันก็ต้องมีวันของเราบ้างแหละ
สามวันเลยนะเว้ย เนอะ
จริงค่อน
เนาะ
จริงเดี๋ยว
ข้างคิดว่าต้องได้หรอวะ
ทำบุญสะสมก่อน
จริง
เออเดี๋ยวว่ากันนะคะใครที่เจอกันหน้าคอนก็เดี๋ยวนัดแนะได
ก็เดี๋ยวดูกันว่าเราได้วันไหน
้
ใช
ใช่
ถ้าเกิดว่า
่
ตั้งซุ้มตั้งซุ้ม
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแบบว่ามีโชคก็สามวันเลย
ดวงสมพงษ์กัน
โอ
เอ้อ
ยโชว์ก็สามวัน
นอกจากมีโชคไม่พอมีตังค์
มีตังค์
มีเอ้
ด้วย
ด้วย
ย
<laughs> สามวันนะต้องมีตังค์ด้วยนะ
สามวันเหรอ
ปัญหาน่าจะอยู่เรื่องหลังแล้วล่ะ
เออ
เออ
อืม
โชคก็คงมีพอยังมีอยู่บ้างแหละสามวันนะเนาะต้องสักหนึ่ง
อยากเจอทุกคนนะเดี๋ยวแบบไปแลกของแจกเอ
เอ
ใช่เดี๋ยวไป
เออ
อ
อ
นัดนัดกันเนาะทุกคนก็ฝากให้กำลังใจหนึ่งสองเจ็ดกันไปยาวๆด้วย
ใช่ครับผม
แล้วก็แน่นอน Fill It Up มาต่อเนื่องนะคะนี่ก็
ใช
อี
่
อ่า
พี ที่สองสามเท่าไหร่
ใช่ สอง
สองแล้ว
สอง
อี พี สองคือ อี พี แห่งกีฬานะ อี พี สามดูเป็นการร้องคาราโอเกะ
ร้องเพลง
เรา
แล้ว
จริง
คาราโอเกะ
เออรอดูเลย
คาราโอเกะการ enjoy แล้วก็น่าจะเป็นอี
หูทองคำแน่นอน
พีแห่งการทำกับข้าวละ
พูดถึงพูดถึงร้องเพลงแล้วกราบพี่แทอิว
อ่า โอ้
แกะโน้ตแกะแกะคอร์ด
จริงปวดคอแทนไม่ใช่อะไร
ใช่
แต่เก่ง
กูปวดคอ
เอ็นดู
แต่เก่ง
เลยอ่ะ
เอ็นดูมากแต่เก่งมากแค่มองมองนิ้วก็รู้เลยว่าคอร์ดอะไร
มาก จริง มองปุ๊บก็แบบนิ้วก็กดได้ต่อไป
ปวด
ก็คือเป็นคนหนึ่งที่มี
เลยอะ
มีความสามารถ
skill
ใช่
สูงมาก
มีความสามารถทุกๆคนเลยการจังหวะร้องเพลง
ใช่
entertain ต่างๆ
ถึงบอกว่าทำไมทุกคนแบบทำอะไรได้ก็
หนึ่งสองเจ็ดครบ
สนุกสนาน
ทำไปได้หมดเลยวะ
เนอะ
กูทำไม่ได้สักอย่างที่เขาทำกันในคลิปเนี้ย
จริงจริง
เล่นดนตรี
กับข้าวก็ไม่ได้
ร้องเพลง
กับข้าวก็ไม่ได้
อืม
เล่นแบดตีปิงปองทำ
ปอง
สิ่ง
เออ
อะไรไม่ได้
ที่ทำได้อย่างเดียวคือขับรถไปซื้อกาแฟ
เล่นกับหมาแล้วก็ขับรถไปเลยว่า
ขับรถ
เล่นกับหมา
เอาไม่ให้หลงก่อนอ้อม
อุ๊ย
อุ๊ย
ต้องจอดแบบยุตะชมนะบอกว่าจอดทีเดียวอุ้ยจอดทีเดียวเลยเออ
เออได้หรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องกลัวเรามี จี พี เอส
จริงไม่ไม่กลัว
เออเรามี Google Map
เออ
เออ
ไม่กลัว
อืมขนาดโดยองยังเปิด Google Map
จี พี เอส
เอ
จริง
เออ
อ
กูชอบจังหวะโดโยยองรนตรงนั้นอยู่นะ
ใช่
ใช่
แต่วิยูตาก็คือไม่ช่วยเลยอะ
พี่จะแกล้งอะ
แล้วจะไปยังไงต่อล่ะคะ
นายก็ไปแบบนั้นแหละ
และเอ็นดูที่บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วแล้วนะครับ
เออ
เอ้ย
ขึ้นทางด่วนเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วแล้วนะ
มึง
ถ้าเราอะ
เออเหยียบเลยให้เพื่อนตกใจ
เขาเขาน่ารักมากเลยน้อง
เขาน่ารัก
ถ้าแบบโยยอง
อืมเขาเป็น
น่ารัก
ภูมิใจไหม
คนแบบ มีแบบแผนเนาะภูมิใจ
ภูมิใจ คือกูรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีจากข้างในจริงๆนะหมายถึงแบบ
อืม
ทุกอย่างทุกการกระทำของเขาเลยอะ
เนาะด้วยด้วยการ
เวลาเวลาเขา
เออ
พูดจาอะไรอย่างเงี้ย
พูดอืมใช่ใช่
ใช่คือทุกคนอาจจะเข้าด้อมมาโดยการที่แบบอาจจะไม่ใช่เมนโดยองแต่นี่รับประกันจริงๆว่าแบบเป็นคนที่เหนือเมนของเรามากเลยอะคือใครอยู่ไปแล้วแบบ
อืม
หลงรัก
ค่อยๆรู้จักความเป็นน้องอะ
เขาเป็นที่รักของทุกคน
เออทุกคนจะหลงรักมากเลยเรารู้สึกว่าโดยองเป็นคนดีออกมาแบบจากข้างในเขา
เลยแบบ
อืม
จริงๆทุกบทสัมภาษณ์หรือทุกการกระทำของเขาอะอันนี้โดยที่แบบเราไม่ได้
อืม
bias อะไรเขาด้วยนะเราแค่มารู้จักแบบที่เขาอยากให้เรารู้จักอะ
อืม
ความเป็นเขามันก็
ส่งผ่านมาถึงเราเลยนะ
มาถึงเราเลยแบบเออแบบเราโอ๊ย ประทับใจคนคนเนี้ย
เป็นคนที่พี่ๆจะเอ็นดูแบบเนาะแบบเห็นสองคนที่นั่งอยู่แล้วแบบโอ้น่ารัก
ใช่ อืมเติบโตมาอย่างดีเลยนะทุกคิน
จร งเอ็นดูทุกคนเลย
เอ็นดูเอ็นดูก็ดีใจที่เขาไม่ได้มารู้จักกันเนาะแก๊งนี้ฝาก
ใช
ใช
จะเป็นกำลั่งใจ่ให้น้องๆกันต่อไปด้วยเจอกันใหม่
ใช่ครับผม
อี พี หน้านะจ๊ะ
จ้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
า
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย